สวัสดีครับสำหรับ part นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองสำหรับท่อนโซโล่เพลงคนพอกะเทินนะครับจาก part แรกที่ผ่านไปก็น่าจะได้ประสบการณ์ฝึกแกะเบื้องต้นมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ part นี้ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างในท่อนที่เล่นง่ายให้ดูแล้วก็ฝึกตามกันไปเลยนะครับเริ่มจากห้องที่ สาม จังหวะที่ สี่ ส่งเข้าห้องที่ สี่ นะครับ four and one and a two and a three and a four and แล้วก็มาห้องถัดไปนะครับห้องนี้จะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้ one and a two e and a three four a one เอาละครับเล่นตามจังหวะที่ผมนับให้ดูเลยนะครับจังหวะที่หนึ่งเฟสที่สิบกดด้วยนิ้วชี้เป็น one แล้วก็นิ้วกลาง and แล้วก็ a แบบนี้นะครับจังหวะที่สองนับ two ในขณะที่เรานับเนี่ยให้เราเตรียมการสไลด์สายที่สองเฟสที่สิบนะครับด้วยนิ้วนางแบบนี้รวมกันเป็น one and a two e แบบนี้ในสัดส่วนที่นับ e แล้วก็ and นะครับในจังหวะ and กดนิ้วชี้เฟสที่เจ็ดสายที่หนึ่งแล้วก็ a กดด้วยนิ้วนางแบบนี้ในจังหวะที่สามเราจะเล่นเป็น two นะครับก็คือการพรมนิ้วเป็น three four แบบนี้นะครับพอเรานับ four ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมนิ้วกลางมาไว้เฟสที่เก้าสายที่สามนะครับแล้วก็เตรียม pick มือขวามาไว้สำหรับการดีดลงแบบนี้แล้วก็นิ้วกลางไปรอเลยนะครับสายที่สองเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วนางเนี่ยกดเฟสที่สิบแบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเชื่อมต่อไปให้ดูในห้องที่ห้าไปหาห้องที่หกนะครับเป็นแบบนี้ เอาละครับพอเราเล่นในจังหวะที่สี่สัดส่วนที่นับอ่ะเราต้องดีดลงนะครับดีดลงเพื่อใช้นิ้วการเล่นด้วยเทคนิค Hybrid Picking นะครับก็คือใช้นิ้วช่วยดีดนั่นเองตอนนี้เราเตรียมนิ้วแบบนี้เฟสที่เก้าเราจะกดไว้ตลอดเลยนะครับในสายที่สามเฟสที่เก้ากดไว้ตลอดแล้วก็นิ้วที่เราจะเดินทำนองก็คือนิ้วนางนะครับสายที่สองเฟสที่สิบแบบนี้เราจะดีดสายที่สามแล้วก็ใช้นิ้วกลางดึงขึ้นมานะครับแบบนี้ pick มันจะอยู่สายที่สามตลอดนะครับจะดีดลงตลอดแล้วก็สลับไปสายที่สามกับสายที่หนึ่ง กดด้วยนิ้วชี้เฟสที่เจ็ดแล้วก็สายที่สามแล้วก็เลื่อนนิ้วชี้ลงมาเฟสที่แปดในจังหวะที่สองนะครับแล้วก็ดีดสายที่สามสัดส่วน e ของจังหวะที่สองแล้วก็สัดส่วน and แล้วก็จะกดนิ้วนางเฟสที่สิบสายที่หนึ่ง แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งสายที่สาม ในจังหวะที่สามเราก็จะใช้นิ้วกลางดีดนะครับแล้วก็สไลด์ลงไปแบบนี้ไปหาเฟสที่สิบสองแล้วก็นิ้วชี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเฟสที่สิบก็เล่นสัดส่วน and กับ a ก็ four เดี๋ยวผมเล่นแบบช้าๆให้ดูนะครับ four อ่ะ one e and a two e and a three and a four แบบนี้นะครับ ต่อไปจังหวะที่ สี่ นะครับ สัดส่วนที่นับ and แล้วก็เล่นสไลด์มาแบบนี้ในสายที่ สอง เฟสที่ สิบ แล้วก็สัดส่วน a ก็กดเฟสที่ สิบ เหมือนกันด้วยนิ้วนางแบบนี้ เล่นรวมกันนะครับ เป็น four and a one and a two and a three เอาละครับ อันนี้ก็ส่งต่อมาห้องที่ เจ็ด แล้วพอเราสไลด์มาแล้วนะครับ เราก็จะเล่นห้องที่ เจ็ด ในจังหวะที่ หนึ่ง นะครับ นิ้วชี้เราจะใช้เทคนิคโคลมนิ้วก็คือทิวเล็กน้อยนะครับ กับเฟสที่ สิบ แบบนี้นะครับ ให้เกิดสำเนียงพิณแบบนี้ แล้วก็นิ้วกลางมาเฟสที่ แปด แล้วก็ดีดเฟสที่ เจ็ด สายที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็สไลด์ไปแบบนี้เป็น one and a two and a three นะครับ ตรงสไลด์เนี่ยให้เราดีดก่อน หนึ่งทีด้วยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ and a แล้วก็ two นะครับ ดีดก่อน แล้วก็ดึงนิ้วกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับ เป็น one and a two แล้วก็ and ก็คือเฟสที่ ห้า กดสายที่ สอง ด้วยนิ้วกลางนะครับ แล้วก็ a แล้วก็จังหวะที่ สาม เราจะเล่นเป็นแบบนี้ three e and a four นะครับ ก็ดีดสายเปล่าสายที่ หนึ่ง แล้วก็เราจะเตรียมนิ้วมาไว้เฟสที่ สิบห้า นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เล่นเป็น อันนี้มันก็จะใกล้กับท่อนจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเล่นเป็นภาพรวมห้องที่ เจ็ด มาให้ดูเป็นแบบนี้ one and a two and a three and a four แล้วก็สำหรับห้องที่ แปด นะครับ เราจะเล่นเชื่อมต่อมาจากจังหวะที่ สี่ สัดส่วน a เป็นแบบนี้ ดีดขึ้น แล้วก็จังหวะที่ หนึ่ง นิ้วนางกดเฟสที่ สิบเจ็ด แล้วก็ดันสายนะครับ ในจังหวะที่ หนึ่ง แล้วก็ดึงลงก่อน แล้วก็เล่น and แล้วก็ a สัดส่วน a เราจะเล่นเทคนิค hammer on ลงไปนะครับ สัดส่วน and เราจะดีดก่อน แล้วก็สัดส่วน a hammer on ลงไป เล่นรวมกันเป็น one ดึงลงแล้วก็ and a two แล้วก็ a three e and a four e เอาละครับ ตรงนี้เนี่ยเทคนิคมันจะเป็นแบบนี้ สัดส่วนที่นับ a ของจังหวะที่ สอง นะครับ เล่นมาจากเฟสที่ เก้า นะครับ สายที่ สาม แล้วก็จังหวะที่ สาม เราสไลด์นิ้วนางมาหาเฟสที่ สิบสอง เป็น three แล้วก็ pull off นะครับ เทคนิค pull off คือใช้นิ้วมือซ้ายเนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้ให้เกิดเสียงของเฟสที่ สิบ ที่เรากดด้วยนิ้วชี้แบบนี้ แล้วก็ดึงนิ้วกลับไปเป็นเฟสที่ เจ็ด แล้วก็ดีดกับ hammer on นะครับในสัดส่วน and แล้วก็ a เล่นรวมกันเป็น three e and a แล้วก็ four e อันนี้ก็เป็นเทคนิค pull off นะครับ ต่อไปในสัดส่วนนับ and ของจังหวะที่ สี่ นะครับ เป็น and แล้วก็ a แบบนี้นะครับ ดันขึ้นไปแล้วก็ดึงกลับ แล้วก็ pull off ขึ้นมาจากนิ้วนางมาหานิ้วชี้เป็นเฟสที่ แปด แบบนี้ and a นะครับ and a มันจะได้ยิน สาม เสียง and a แบบนี้ แล้วก็ one two three four เป็นท่อนจบ เดี๋ยวผมเล่นจังหวะที่ สี่ ให้ดู แล้วก็ค่อยๆ ฝึกพัฒนาความเร็วไปนะครับ เป็น four e and a one แล้วก็เล่น แบบนี้นะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะเร็วนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สอง เข้าไปดูต่อในคอร์สออนไลน์ ลงไว้เป็นคอร์สฟรีสำหรับเพลงนี้นะครับ เข้าไปดาวน์โหลด tab แล้วก็ฝึกกันต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ